The matter what matters to you.
What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว สวัสดีค่ะ อยู่กับมายในรายการ What's Up เช่นเคยนะคะ เชื่อว่าวีคที่แล้วเนี่ยหลายคนน่าจะได้ดูคลิปสัมภาษณ์คนรวยที่เป็นไวรัลไปนะคะ ซึ่งมายเองก็ชอบมาก วันนี้มายก็เลยอยากจะมาพูดถึงศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับความรวยค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอคำว่า rich นะคะ หรือว่าคำว่า wealthy อยู่แล้วเนาะ ซึ่งสองคำนี้อาจจะเป็นคำที่เห็นบ่อยๆ ทีนี้มันจะมีคำอะไรอีกบ้างมาดูกัน คำแรกเนี่ยมีคำว่า filthy rich filthy นะคะ F I L T H Y filthy rich คำนี้เนี่ยถือว่าเป็น idiom ที่ informal นะคะ หรือว่าเป็นภาษาพูดแบบไม่เป็นทางการ ซึ่ง filthy rich เนี่ยแปลง่ายๆเลย มันแปลว่ารวยสัสรวยชิบหายนะคะ ขอแบบอนุญาตใช้คำหยาบเพราะว่าความหมายมันประมาณนั้นเลย ซึ่งมันก็ใช้เรียกคนที่รวยมากๆนั่นแหละ ซึ่งที่มาของคำว่า filthy rich เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่า filthy เนี่ยหมายถึงสกปรก สมัยก่อนเนี่ยสำนวนนี้มักจะใช้เรียกคนรวยที่รวยด้วยวิธีสกปรก แบบว่าเขาจะบอกว่า it means that someone has become rich by unethical means แต่ว่าอันนี้คือสมัยก่อนนะคะ เมื่อกาลเวลามันผ่านไปความหมายในแง่ลบเนี่ยมันก็เริ่มค่อยๆจางลงไปแล้วค่อยๆหายไปนะคะ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเค แค่รวยมากๆเท่านั้นเอง ตัวอย่างเช่น someday I'm gonna be filthy rich สักวันหนึ่งฉันจะรวยชิบหายเลย คำต่อไปคำว่า affluent A F F L U E N T affluent แปลว่าร่ำรวยมั่งคั่งนะคะอ่ะตัวอย่างเช่น Oh yes, he was born into an affluent family. That's why he's successful. แปลว่า อ๋อ ก็เขาเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่แล้วไง เขาก็เลยประสบความสำเร็จ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ได้พูดถึงใคร แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปก็ได้นะคะอ่ะคำต่อไป loaded L O A D E D loaded เขาบอกว่ามันแปลว่า having a large amount of money แปลว่ามีเงินเยอะ มาชอบคิดซะว่าเหมือนมีเงินเต็มกระเป๋าตังอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น His family left a fortune for him. He's basically loaded. แปลว่า ครอบครัวเขาเนี่ยทิ้งมรดกไว้ให้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรวยมาก คำต่อไปคำนี้มายเจอบ่อยในหนังนะคะ คือคำว่า comfortable ทุกคนคงงงใช่ไหมคะว่าทำไมมายเลือกคำนี้อะคำว่า comfortable เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าสุขสบายเนาะอาจจะไม่ได้แปลว่ารวยโดยตรง แต่ว่าคำว่า comfortable เนี่ยมักจะถูกพูดในตอนที่คนรวยเนี่ยเขาอาจจะแบบอยากถ่อมตัว อันนี้มายเคยเจอในหนังเรื่อง Crazy Rich Asians นะคะ ซึ่งมันเป็นฉากที่นางเอกเขาเพิ่งมารู้ว่าพระเอกหรือว่าแบบคนที่เขาคบอยู่เนี่ยเป็นคนที่รวยมาก นางเอกเขาก็ถามว่าแบบ so your family is like rich พระเอกก็พูดว่า we're comfortable ซึ่งนางเอกก็เลยตอบไปว่า that's exactly what a super rich person would say เหมือนนางเอกพูดประมาณว่าเฮ้ยการที่ you บอกว่า you comfortable เนี่ย you สุขสบายเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่คนที่รวยมากๆเนี่ยมักจะพูดกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นคนรวยแต่อยากถ่อมตัวก็สามารถพูดได้เลยว่า yeah I'm pretty comfortable อันสุดท้ายนะคะเป็น idiom นะคะ born with a silver spoon in one's mouth which means to be born rich เขาบอกว่า people born with a silver spoon in their mouth are usually children of wealthy parents who can give their children comfortable lives. มันก็แปลว่าเกิดมาในกองเงินกองทองนะคะ ตัวอย่างเช่น She never had to work hard for anything because she was born with a silver spoon in her mouth. แปลว่าเธอไม่เคยต้องลำบากหรือทำงานหนักอะไรเลย เพราะเธอเกิดมาในกองเงินกองทองอยู่แล้วนะคะ เอาละวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ไปประมาณ 4-5 คำหลักๆนะคะ เดี๋ยวมายทวนให้ คำแรกคำว่า filthy rich แปลว่ารวยชิบหายเลย คำต่อไปคำว่า affluent ที่แปลว่ารวยแบบมั่งคั่งนะคะ ซึ่งคำนี้จะดูมีความเป็นทางการขึ้นมานิดนึง คำว่า loaded ที่แปลว่าเหมือนมีเงินเต็มกระเป๋า มีเงินเยอะมาก คำต่อไปคำว่า comfortable ที่เป็นคำที่คนรวยที่ถ่อมตัวมักจะพูดกันนะคะ และ idiom สุดท้ายก็คือ born with a silver spoon in one's mouth ที่แปลว่าเกิดมาในกองเงินกองทอง หรือว่าความจริงแล้วมันก็คือเหมือนเกิดมาคาบช้อนทองอะไรอย่างนี้ โอเค ถ้าใครมีคำที่เกี่ยวข้องกับคำว่าความรวยอีกก็มาแชร์กันได้นะคะ ความจริงไมค์ก็รอวันที่จะได้ใช้คำพวกนี้ ก็วันหนึ่งก็หวังว่าจะได้พูดกับคนอื่นว่า I'm comfortable สัปดาห์หน้าจะเป็นคำว่าอะไรก็สามารถติดตามกันได้ทุกวันอังคารในทุกช่องทางของ Matter Podcast นะคะ และไว้เจอกันค่ะ